รถสภาพนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับผม สวัสดีครับ ผมทีม JP Auto Car นะครับผมวันนี้มีรถ Mazda3 เพิ่งเข้ามาใหม่ ขออนุญาตนำเสนอนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถกันนะครับผมตัวนี้มาเป็นรุ่น Mazda3 ตัวรุ่น C นะครับผมปี 2016 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบรถก่อนรอบคันว่าออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับผมไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟตัดหมอกให้นะครับตกแต่งดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับด้วยโครเมียมล้ออลลอยจากโรงงานครับขอบ 16 ในเรื่องของตัวยางถือว่าค่อนข้างสภาพดีเลย ยางปี 2019 เรามาดูในเรื่องของตัวสีรถอยู่ที่ประมาณ 90%นะครับผมรับประกันที่นี่ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับในเรื่องของสีค่อนข้างดีนะครับวันนี้เรามาดูออปชันภายในกันนะครับในเรื่องออปชันนะครับผมภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังด้ายแดงเบาะดีไซน์ทรงสปอร์ตค่อนข้างขับกระชับในขณะขับขี่เข้าโค้งอะไรนะครับพวงมาลัย 3 ก้านนะครับดีไซน์ด้วยด้ายแดงนะครับผมในส่วนของเรื่องแอร์ระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์ออโต้ปรับออโต้ขึ้นอยู่สภาพอุณหภูมิอากาศภายในรถได้เลยนะครับผมเกียร์เป็นรุ่นนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดปรับเล่น manual ได้ ส่วนในเรื่องของปุ่มกดหน้าจอคอมพิวเตอร์ command นะครับผมจะปรับเชื่อมต่อกับหน้าจอ 7 นิ้วทัชสกรีนได้ ตัวนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธเวลาฟังเพลงอะไรก็คือเชื่อมต่อได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียบสายให้ยุ่งยาก ส่วนพวงมาลัยปรับเป็น multifunction นะครับรับโทรศัพท์ วางหูโทรศัพท์ หรือปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเพลง เพิ่มเสียงระดับปุ่มได้เลยนะครับผมถือว่าสภาพโดยรวมภายในถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับภายในในเรื่องของตัวพลาสติกค่อนข้างเงามัน คือถือว่าสภาพใหม่ เรามาดูพวกเพดานฝ้าข้างบนกันนะครับผมถือว่าสภาพ 90% อันนี้เป็นด้านหลังนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับสรีระการนั่งคือไปต่างจังหวัดคือไม่เมื่อยแน่นอนนะครับเพราะมาด้าเขาในเรื่องของตัวเบาะดีไซน์อยู่แล้วนะครับมีที่วางแขนนะครับผมวางแก้วน้ำนะครับเรามาดูข้างหลังภายในข้างหลังรถกันนะครับข้างหลังรถค่อนข้างกว้างเลย สามารถเอาคนไปนอนได้เลย <laughs> วันนี้คือกว้างมากนะครับเรามาดูในเรื่องตัวยางอะไหล่แม่แรงอันนี้เป็นคู่มืออุปกรณ์นะครับผมแล้วก็คู่มืออุปกรณ์นี่พวกนี้นะครับแม่แรงจะอยู่ด้านนี้นะครับ แม่แรง รุ่นนี้ก็สามารถจะปรับในเรื่องของตัวการพับเบาะได้ คือสมมุติเราของค่อนข้างยาวนะครับก็คือพับเบาะแบบนี้ลักษณะนี้ผมพับไปดู ตอบโจทย์ในการใช้งานค่อนข้างมากนะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเก็บของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยไฟท้ายค่อนข้างโฉบเฉี่ยวเป็นแนวสปอร์ตตัวนี้รุ่นนี้จะไม่โชว์ท่อนะครับเนื่องจากเป็นรถเหมือนทรงผู้บริหารก็คือจะไม่ได้โชว์ท่อจะเป็นท่อหลบนะครับเรามาดูอันนี้มาดูห้องเครื่องกันคือสภาพห้องเครื่องเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับผมประหยัดน้ำมันที่ 16 กิโลลิตรเลยถือว่าถ้าเป็น 2,000 เท่าๆกับแบรนด์อื่นถือว่าประหยัดกว่าแบรนด์อื่นค่อนข้างเยอะนะครับส่วนเรื่องตัวบอดี้ต่างๆถือว่าโดยรวมสภาพค่อนข้างดีเลยในเรื่องของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ skyactiv นะครับรองรับ E20 แคสซอ95 นะครับผมตัวนี้ถามว่า E85 ได้ไหมไม่แนะนำดีกว่ารถสภาพนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับผมคืออยากให้เข้ามาดูรถที่ JAP Auto Car นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยสามารถมาปรึกษาเรื่องตัวไฟแนนซ์หรือในเรื่องของตัวการทำงานหรืออยากผ่อนกี่ปีหรืออะไรเงี้ยเรามาคุยกันได้นะครับเข้ามาที่ JP Auto Car ให้คำปรึกษายินดีนะครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับ
No, I get up, no.